ถ้ามัวแต่ตามคนอื่น ตัวเราเองจะไม่มีจุดยืน ในที่นี้บอกว่าอะไรที่ตามได้ก็ควรที่จะตาม อะไรที่มันตามแล้วมันเกิดความลำบากกับตัวเองก็อย่าไปตาม หาจุดยืน หาความสามารถ หาสิ่งที่เราชอบ หาสิ่งที่เรารัก หาสิ่งที่เราทำแล้วมั่นคง เอามาใช้งานให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุด แล้วเราจะมีจุดยืน จุดนั่ง จุดนอนของตัวเอง อย่ามัวแต่รอก๊อปของคนอื่น ความคิดของคนอื่น เขาทำในสิ่งที่เขาถนัด เขาทำในสิ่งที่เขารู้ เขาไม่ได้รู้เหมือนที่เรารู้ ฉะนั้นแล้วเอาความรู้ เอาความสามารถของเรามาทำงานใช้งานเสีย อย่ามัวก๊อปความคิดคนอื่น เอาคนอื่น เอาของตัวเอง ก็เอาความสามารถของตัวเอง ที่มีที่พอทำได้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตประจำวัน การใช้ชีวิตประจำวัน ในสิ่งที่ตัวเองถนัด ในสิ่งที่ตัวเองรู้ เอามาทำให้เกิดประโยชน์นะครับ วันนี้จะมาพูดแต่เพียงเท่านี้ อย่าตามคนอื่นจนลืมจุดยืนของตัวเองนะครับ ทุกคนทุกท่านได้ฟังแล้วก็คงจะเข้าใจ หรือใครไม่เข้าใจก็หาความเข้าใจของตัวเองนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มจะ <laughs> ไม่เข้าใจแล้วครับ งง พูดไปพูดมางง <laughs> โอ้